เมอร์สันแนะวอร์ดเพาส์ควรจะย้ายทีมเพื่อความสำเร็จของตนเองนะ ครบนำทัพแข้งหงส์แดงเดินทางถึงเมืองไทยแล้วซาร่าสมทบไล่เลี่ยกันนะ ทีม Liverpool ชุด U21 ปี ลงเล่นเกมนัดกระชับมิตรเสมอกระทางคาร์นเวอร์ทาวน์ในครั้งนี้ อันเดอร์สัน อาโรโยต่อสัญญากับทาง Liverpool และก็ย้ายไปเล่นให้กับทางอาราเบสแบบยืมตัวในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยพอลเมอร์สันอดีตกองกลางของทางอาร์เซนอลแนะนำเจมส์วอร์ดเพาส์กองกลางตัวเก่งของทางเซาท์แฮมป์ตันย้ายไปอยู่กับทีมที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าในอนาคต โดยแข้งวัย11ปีนี้เล่นได้อย่างโดดเด่นและก็เป็นคนสำคัญของนักบุญ และไม่มีทีท่านะว่าจะย้ายออกจากทีม ซึ่งทางเมอร์สันก็ตั้งข้อสงสัยถึงความทะเยอทะยานของนักเตะ พร้อมแนะนำมาว่าควรจะย้ายไปอยู่กับทีมที่มีโอกาสที่จะได้แชมป์หรือเล่นในการใหญ่มากกว่านี้ ถ้าวอร์ดเพาส์เลือกทางเลือกที่ง่ายและก็อยู่ที่เซาท์แฮมป์ตัน ผมเริ่มกังวลใจเมื่อสิ่งแบบนี้เกิดขึ้น เมื่อนักเตะเล่นอย่างปลอดภัย เมอร์สันได้กล่าว คุณกำลังทำอะไรที่เซาท์แฮมป์ตันเหรอ เวสต์แฮมต้องการวอร์ดเพาส์นะ และนั่นจะเป็นการย้ายทีมที่ดีสำหรับเขาเช่นเดียวกัน เพราะพวกเขาจบอันดับที่เหนือกว่านักบุญ แต่ผมพูดก่อนหน้านี้นะว่าอาร์เซนอลควรจะดึงเขามาร่วมทีม ประเด็นคือถ้าเขาอยู่ที่เซาท์แฮมป์ตัน บางทีเขาอาจจะขาดความทะเยอทะยานไปบ้างหรือเปล่าในครั้งนี้ ครบนำทัพแข้งหงแดงเดินทางมาถึงเมืองไทยกันแล้ว ซาร่าเตรียมสมทบนะ โดยความเคลื่อนไหวของ The Match Bangkok Century Cup 2022 ศึกแดงเดือดบนแผ่นดินเอเชียครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ ระหว่างปีศาจแดง Manchester United กับทางหงแดง Liverpool ที่จะฟาดแข้งกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ 12 กรกฎาคมนี้โดยล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 10 กรกฎาคม เจเกนคล็อปผู้จัดการทีมหงแดง Liverpool นำลูกทีมทั้ง 37 คน เดินทางมาถึงประเทศไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยมีนายวินิตเลิศรัตนชัย ประธานเจ้าที่บริหาร บริษัทเฟชแอร์เฟสติวัลจำกัด ฐานะฝ่ายจัดการแข่งขันในการต้อนรับ โดยผู้สื่อข่าวได้รายงานข่าวว่าเดอะคอฟเดินทางมารอให้กำลังใจทีมของตนเองประมาณราว 2,000 คน โดยมีแฟนบอลบางส่วนเดินทางมาตั้งแต่ช่วง 6 โมงเช้า ก่อนเครื่องบินจะเดินทางมาถึง 6 ชั่วโมงด้วยกัน จากนั้นไฟล์บินของทางหงแดงนะฮะก็มีการ delay ประมาณ 40 นาที ก่อนที่จะถึงประเทศไทยเป็นเวลา 12:18 น.พร้อมกับทางด้านของ Mohamed Salah ดาวยิงประจำทีม ที่แยกเดินทางจากอียิปต์ก็เดินทางมาถึงในเวลาไล่เลี่ยกันในครั้งนี้ โดยก่อนจะเดินทางไปยังโรงแรมเซนต์ปริเจนต์ย่านราชดำริเจเกนคอปและก็นักเตะทีมส่วนใหญ่นั้นได้เดินทางไปพบปะกับแฟนฟุตบอลที่มายืนรออยู่หน้าอาคาร VIP ด้วยเช่นเดียวกันนะ ทีม Liverpool ชุด U21 ปีลงเล่นในเกมปรีซันเสมอกับทางคอนเนวอร์ทาวไป 1-1 เมื่อบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งทางแจ็คเคนทำประตูแรกได้นาทีที่ 17 นะฮะ ขณะที่ทีมจากทางเวสยิงตีเสมอได้ช่วงท้ายโอเซียนอีเวนซึ่งแบร์รี่เรลตันเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับทางเจสปิรี่นักเตะโค้ชเคียงข้างด้วยนักเตะอย่างทางเลตันสจวตและก็เอ็กเร่เคนโนเนียที่อะคาเดมี่การเล่นอันชาญฉลาดของแจ็คเบรเน่ทางกลับขวานำไปสู่การทำประตูแรกเมื่อเขาโยกบอลจ่ายให้กับทางเคที่ทำประตูได้ด้วยเท้าซ้าย โดยทางเดียมฮิวผู้รักษาประตูถูกกดดันให้โชว์ฟอร์มเซฟอันยอดเยี่ยมโดยทีมเยือนขณะที่ทางไทเรนต์ไมส์ก็ปฏิเสธการทำประตูที่ดูเหมือนจะได้อย่างแน่นอนในเวลาที่เหมาะสม ซึ่งแคนโนเนียและก็มาชิอัส มูเซียโรสกี้ต่างก็เกือบทำประตูได้ และสจวตก็ถูกปฏิเสธการยิงระยะเผาขนถึง 2 ครั้งในครึ่งหลัง ซึ่งเคนเนวอลทาวทำประตูตามตีเสมอช่วงท้ายจากการสวนกลับโดยอีเวนต์ในครั้งนี้ แนวรับของทาง Liverpool อันเดอร์สัน อาโรโยย้ายไปยังอาราเบส ทีมของลีกสเปนด้วยสัญญายืมตัวยาว1ฤดูกาลหลังการต่อสัญญาฉบับปัจจุบันของเขากับหงแดงนั้นออกไป โดยผู้เล่นวัย2ปีรายนี้จะใช้เวลาในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 กับทีมแห่งเชกุนดาทีมระดับดิวิชั่นหลังจากที่การโยกไปชั่วคราวในวันนี้ จากการที่เขาได้ทำการขยายสัญญาที่แอนฟิลด์ออกไปในครั้งนี้ ซึ่งอดีตผู้เล่นทีมชาติโคลัมเบียชุด U20 ปี อาโรโยย้ายจากทางฟอร์เตเลซ่า CEIF เข้ามายังหงแดงเมื่อเดือนมกราคมปี 2018 และนับตั้งแต่นั้นมาเขาก็ออกจากสโมสรไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติม เขานั้นสนุกกับช่วงเวลายืมตัวของเรอัลมาจอนกา เกน มาราดา โบราสลาฟ ชารามากา และก็เมื่อไม่นานมานี้ก็เป็นมิราเดสจากการที่เขาดำเนินการพัฒนาความเป็นผู้เล่นซีเนียร์ของเขาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเวลานี้อาโรโยจะทำการกลับไปยังดิวิชั่น 2 ของสเปนเพิ่มเติม ตำแหน่งซึ่งเขาเคยใช้เวลาที่นั่นมาเมื่อฤดูกาลก่อน ซึ่งอาราเบสจะเริ่มต้นฤดูกาลลีกของพวกเขาด้วยการบุกไปเยือนเลกาเนสในวันที่ 13 สิงหาคมที่ถึงนี้ เจเกนคอปได้เติมพลังและก็ถูกทำให้ตื่นเต้นกับความเป็นไปได้ที่รออยู่ตรงหน้า เมื่อทาง Liverpool นั้นเตรียมการในขั้นตอนในการถัดไปในเกมเตรียมตัวช่วงทางพรีซันในช่วงสัปดาห์นี้ ซึ่งทาง Liverpool นั้นบินไปถึงกรุงเทพแล้วในช่วงของเที่ยงวันนี้ เพื่อเล่นเกมแรกในอาเซียนในช่วงวันที่ 12 กรกฎาคม และจะรวมระยะเวลาในสิงคโปร์และเกมกับทาง Manchester United และคริสตัลพาเลซเข้ามาด้วย งานนี้ระยะเริ่มแรกในหลายวันที่ผ่านมาที่ Exa Training Center สัปดาห์นี้ทีมตั้งเป้าจะเสริมกำลังด้วยกันนักเตะที่ยังไม่ได้กลับมารายงานตัวซ้อมในทริปการเดินทางภายหลัง โดยในการให้สัมภาษณ์เจาะลึกครั้งแรกกับทางครอปในช่วงซัมเมอร์นี้ เขาได้พูดคุยถึงการกลับมาทำงาน แผนการทำทีมในสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึง เส้นทางที่น่าจดจำ และการประกาศข่าวสัญญาใหม่ของ Mohamed Salah เจมส์มิลเนอร์ และก็โจโกเมส นี่คือการสัมภาษณ์ของทางเจเกนคล็อปในครั้งนี้ เริ่มที่คำถามแรกปีที่แล้วมันเป็นฤดูกาลที่ยาวนาน คุณยินดีและก็คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นไหม จากการพักผ่อนนับจากนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกจนถึงตอนนี้ โดยเจอร์เก้นคล็อปก็ได้บอกว่าแน่นอนครับผมมีความสุขเมื่อฤดูกาลสิ้นสุดลง ไม่เชิงในแง่วิธีทางที่มันจะจบลงนะแต่ก็ยังคงมีความสุขที่เราสามารถพักร้อนได้เราได้พักร้อนยาวนานมากพอผมยิ่งกว่าได้เติมพลังซะอีกแน่นอนที่สุดแล้วมันยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากมีความสุขที่ได้กลับมาทุกสิ่งทุกอย่างดีมากๆเลยนะ คำถามต่อมาคุณพูดเกี่ยวกับว่ามันไม่ใช่การอยู่ในเส้นทางที่ใครๆก็ต้องการกับฤดูกาลที่จบลงในปารีสไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันแต่กับค่ำคืนนั้นเองด้วยซึ่งยากอย่างน่าเหลือเชื่อสำหรับแฟนบอลหลายต่อหลายคนเลยนะ โดยเจอร์เก้นคล็อปก็ได้บอกว่าผมได้พบแค่ 2-3 คนที่โชคดีนะทั้งหมดที่ผมได้พบรวมถึงครอบครัวของผมด้วยต่างก็ประสบกับความยุ่งยากภายนอกสนามผมคิดว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นการจัดการที่ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงใครก็ตามที่รับผิดชอบไม่ได้เตรียมการเพื่อเรื่องนั้นครอบครัวของผมส่งข้อความมาถามก่อนเกมนะว่าเราอยู่ในสนามโชคดีและอะไรต่างๆมากมายเหล่านี้ทั้งหมดนี้เรามีปาร์ตี้กันเล็กน้อยภรรยาของผมไม่พร้อมที่จะปาร์ตี้เพราะยังไงซะคงจะเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งต่างๆมากมายรอบข้างผมคิดว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่นั่นทำให้เป็นไปได้ว่าปัญหาเล็กที่สุดที่เรามีในคืนนั้นคือเราแพ้นัดชิงชนะเลิศเหลือเชื่อไหมล่ะหลังเกมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเห็นชัดเจนนะว่ามันยากลำบากอย่างแท้จริงผมไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่ผู้คนจำนวนมากบอกกับผมถึงเรื่องราวที่เป็นความจริงและพวกเขาทั้งหมดก็พูดเหมือนกันมากเลยนะดังนั้นผมเลยรู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้น คำถามต่อมามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทุกๆ pre-season ด้วยนักเตะที่แตกต่างในหน้าที่แตกต่างกันและคุณกลับมาโดยไม่มีนักเตะบางคนเช่นซาดิโอมาเน่ดิว็อกโอริกี้ชากิผู้ซึ่งหากปราศจากพวกเขาแล้วกำแพงแชมเปี้ยนจะไม่มีจำนวนมากอย่างที่มันเคยจะเป็นใช่ไหม โดยเจอร์เก้นคล็อปก็ตอบว่าแน่นอนที่สุดเรารู้สึกขอบคุณเด็กๆอย่างมากเลยนะมันยอดเยี่ยมอย่างมากมายกับการมีส่วนร่วมของพวกเขาทั้งหมดเลยก็ได้ในวิถีทางที่แตกต่างกันเล็กน้อยดิฟอยู่ที่นี่มาก่อนผมเสียอีกและก็ย้ายออกไปแบบยืมตัวและอะไรต่างๆมากมายแต่ก็ประสบความสำเร็จอย่างน่าเหลือเชื่อที่นี่แม้แต่ตอนที่ผมไม่ได้ให้เขาลงเล่นบ่อยนักผมเคยพูดมันบ่อยๆนะว่าเป็นความผิดของผมเองและอีกเล็กน้อยเป็นความผิดของคุณภาพในทีมแต่เขาคือตำนาน Liverpool อย่างแน่นอนที่สุดเมื่อคุณคิดถึงดีว็อกคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงรอยยิ้มไปได้เลยเพราะช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากมายเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะเขายอดเยี่ยมอย่างที่สุดเลยอย่างลูกโหม่งในเกมเยือนนิวคาสเซิลต่างๆมากมายประตูกับเอเวอร์ตันแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงเราขออวยพรให้เขาโชคดีนั่นคือสิ่งที่ผมพูดกับเขาตอนที่กอดเขาหลังเกมพรีเมียร์ลีกในเกมสุดท้ายเมื่อเขากล่าวคำอำลาผมพูดนะว่าไม่ว่าจะที่ไหนที่นายไปฉันรู้ว่านายจะประสบความสำเร็จและฉันขออวยพรให้นายโชคดีในชีวิตเพราะนายคู่ควรกับมันมากในเวลานี้ ส่วนณเดชน์นะ สิ่งที่เราสามารถพูดเกี่ยวกับณเดชน์ได้นะเฮ้ยนักเตะอะไรกันเนี่ย นักเตะระดับโลกยังไงล่ะ เขาและเรานั้นร่วมกันสร้างเขาขึ้นมาฐานะนักเตะหมายเลข9ในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ผมชอบวิธีทางที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะมันชัดเจนอย่างสมบูรณ์แบบ เรารู้ เขาบอกเรา ตัวแทนของเขาบอกกับเราว่าพวกมันต้องการจะย้ายออก พวกเขาต้องการความท้าทายครั้งใหม่ ค้นหาสโมสรใหม่ ไม่มีทางเป็นการเจรจาต่อรองที่ง่าย มันเป็นสิ่งดีๆทั้งหมดเลยก็ว่าได้ จนกระทั่งเราพูดกันเรื่องเงิน แต่นั่นก็ได้ผลจริงๆนะ เช่นเดียวกับทางตำนาน Liverpool หนึ่งในนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลผมอยากจะพูดนะว่าด้วยตัวเลขประตูที่เขาทำได้ แล้วยังเป็นบุคคลที่น่ามหัศจรรย์กันอีกด้วยดังนั้นมีความสุขกับเขาจริงๆ ที่ตอนนี้เขาได้อยู่กับสโมสรที่เขาต้องการ เขาเองก็รู้สึกขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราทำและเราเองนั้นก็รู้สึกขอบคุณเช่นเดียวกัน ตอนนี้เขาอยู่สโมสรอื่นแล้วไปเป็นที่เรียบร้อย และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ